สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับอีซูซุอึ้งวันไต่พุทธมณฑลสาย 4 นะครับผม เอ็มนะครับวันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของโปรโมชั่นที่ตอนนี้กำลังได้กระแสตอบรับได้ดีคือโปรแคปเอสนะครับ ออกรถ 5,900 เอ้ย 5,555 บาทนะครับ 5,555 บาทเนี้ยจะเป็นโปรของแคปนะครับเป็นรุ่น S แคป S ในที่นี้ก็คือเหมือนเป็นแคปมาตรฐานแคปเริ่มต้นนะครับผม 5,000 ที่ลูกค้ามาดาวโปรนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันครับผมอันดับแรกมาเลยฮะยอดนิยมของเราจะเป็นแม็กนะครับแม็กในโปรตัวนี้จะเป็นแม็ก T37 นะครับก้านตรงแต่คันที่เอามาโชว์หรืออยู่ในคลิปนี้นะครับลูกค้ามีการเพิ่มเติมมาอยากได้เป็นแม็กเวลนะครับ แม็กเวลก้านดำขอบเงานะครับตัวนี้มากับยาง 35 นะฮะแก้มยางความสูง 35 นะครับของเราจะโปรตัวนี้ครับมีการโหลดจัดทรงนะครับ ใส่แม็กน็อต ฝาปิดดุมฝาครอบดิสตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้เป็นสีอะไรรุ่นไหนนะครับ โปรนะครับสำหรับแคป S ย้ำอีกทีนึงนะครับโปรอยู่ที่ 5,555 บาทนะครับเป็นเงินดาวของสำหรับโปรแคป S นะครับส่งงวดอยู่ 8,900 กว่าๆเนาะจำไม่ได้หมดนะครับมีไลน์ inbox เข้ามาสอบถามในเพจอีซูซุอึ้งวุ่นไต่พุทธมณฑลสาย 4 ได้เลยนะครับผม นะครับอีกหนึ่งงานที่ผมลืมแจ้งไปนะครับขอ อนุญาตโปรโมทงาน Big Deal นะครับ ที่จะมีในวันที่ 30 31 มกราคมคือที่หน้านะครับในงานมีโปรโมชั่นดีๆมากมายลูกค้าลองทักเข้ามาคุยนะครับสอบถามทุกอย่างได้หมดนะครับเรื่องไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของอาชีพที่ลูกค้ากังวลกันนักกันหนาว่าอาชีพนี้ออกรถได้ไหมอาชีพนี้ออกรถได้ไหมอะไรเงี้ย เข้ามาคุยกันนะครับทักมาสอบถามของเรามีแอดมินตอบเกือบ 24 ชั่วโมงนะพี่นะ เอาที่สะดวกนะครับสนใจยังไงรุ่นไหน เงื่อนไขอะไรยังไงมาคุยกันนะครับ ก็ จบแค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับผม